มุมของหนู นี่คือมุมของหนู อันนี้คือห้องนอน อันนี้คือห้องรับแขก นี่คือโรงรถ อันนี้คือห้องครัว นี่ห้องครัว อยู่ตรงนี้ เปิดให้ดู นี่เต็มเลย มีเต็มเลย อย่ากัด นี่ แล้วก็มีเตาตรงนี้ เตาตรงนี้นี่ปะ ฮะ ไปตรงอื่นกันดีกว่า อันนี้คือห้องครัว เอ้ยไม่ใช่ห้องครัวอยู่นี่ อันนี้คือห้องนอน อันนี้คือห้อง นอนเจ้าหญิงเนี่ยมีมุ้งเลย แล้วก็เป็นเปียโน อันนี้คือเปียโนฮ่าฮ่าฮ่า อย่ามาพัง แป๊บนึงนะทุกคน